สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหมอดูในตำนานเรื่องเล่าค้านจากตำนานสู่ชีวิตจริง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดเจลล้างมือกันด้วยนะครับ วันนี้มีเกมมาให้เล่นนะครับ เพื่อที่จะให้คุณอยู่บ้านกันดีไหมเอ่ยหรือว่า เราจะมาทำนายกันนะครับ ว่าวันที่ดาวจันทร์ย้ายเข้าไปสู่ในเรือนราศีพฤษภนะครับ ก็คือตามรูปนี้ย้ายเข้าไปสู่ในเรือนราศีพฤษภก็คือตรงกับวันที่ 28 มีนาคมนะครับ ตรงกับวันที่ 28 มีนาคมก็คือประมาณพรุ่งนี้เนาะ 14.15 จนถึงประมาณ 23.44 ของวันที่ 30 มีนาก็คือสักวันจันทร์นะ ก็เป็นเสาร์บ่าย 2 จนถึงประมาณสักจันทร์5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับ ประมาณ 2 วันครึ่งที่ดาวจันทร์ย้ายมาอยู่ในเรือนราศีพฤษภนะครับผม คุณเอง จะทำอะไรบ้าง คุณเองอยากจะทำอะไรบ้างนะครับ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 15 ใบด้วยกัน ได้ดูคลิปของลูกกระแดะแล้วใช่ไหมครับ ลูกกระแดะก็คือลูกกลมๆเป็นไปตามทฤษฎีที่ว่าลูกกลมๆเนี่ยถ้ามันเด้งไปเด้งมา มันไปเจอใครมันก็จะเปลี่ยนสี มันก็เหมือนกับคนที่มีภาวะของการติดโควิดใช่ไหมครับ ถ้าไปเจอกับใครนู่นนี่นั่น มันก็จะทำให้คนที่อยู่ด้วยติดไปด้วย เราเรียกว่าทฤษฎีลูกกระแดะนั่นเองนะครับผมคงได้ดูคลิปกันแล้วนะครับ ไม่ต้องพูดมาก มีไพ่อยู่ทั้งหมดเนี่ยก็ 15 ใบ อันนี้ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเลย คิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วนะครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์เนาะคุณจะทำยังไงดีนะ ผมถ่วงเวลาคุยให้คุณได้ ใช้จิตในการเลือกไพ่ จะเลือกเบอร์ไหนก็ได้อยากเลือกกี่ใบก็เลือกเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเป็นเกมเล่นง่าย ๆ ก็เหมือนกับเป็นเกมเหมือนกับ pick a card อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเปิดไพ่นะครับ ไหนใครเป็นลูกกระแดะบ้าง นะครับ โอเคไหมโอเคไหมมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ตั้งจิตอธิษฐานนึกคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วแล้วไปด้วยกัน ไปยังไปยัง ไปยังไปยังเอานะ เริ่มยังเริ่มยัง เอายังใครเลือกใบที่หนึ่งครับ เลือกใบที่หนึ่ง ตึ้ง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 ใบที่หนึ่งเรียกว่า traveling นะครับ กระแดะมากนะครับ อยากไปนู้นอยากไปนี่ แต่การที่คุณจะไปนะ อย่าลืมนะ คุณจะต้องใส่ไอ้ตัวนี้ไปด้วยชุดอวกาศนะครับ เพราะนั้นใครเลือกใบที่หนึ่งคุณคือลูกกระแดะกระแดะมากนะครับ ประมาณนี้เนาะจะต้องมีการ traveling อยากไปนู่นอยากไปนี่นะครับ แต่การไปจะต้องนี้ด้วยนะ ป้องกันตัวเองไว้นิดนึงก็จะได้กระแดะมากแต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะอ่ะใบที่ 2 ตามมาเลยครับ ใบที่ 2 หลบอยู่ในบ้าน hiding เนาะเป็นแมวน้อยที่แบบหลบอยู่ใน กองดอกไม้พวกนี้มันก็เลยแบบว่าโอ้ยไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะหลบอยู่แต่ในบ้านนะคนนี้ก็โอเคนะก็เป็น social distancing ไปนะครับโอเคเนาะก็ดีครับอยู่กับบ้านเราเนาะก็กินข้าวบ้านทำนู่นทำนี่มีกิจกรรมกับคนในครอบครัวนะครับก็เหมือนกับเป็นการ hiding เก็บตัวนั่นเองนะครับไปดูใบที่3กันใบที่3ก็ต้องเจอคู่คนบ้างเนาะก็เป็น meeting นะแมวน้อยตัวนี้ก็ได้มาเจอตัวfairy tale หรือว่าเป็นตัว fairy ตัวเล็กๆนะครับแมวน้อยก็ยังสงสัยเอ๊ะมึงมาทำไมเนี่ยมึงมาทำไมเนี่ย ก็อยู่บ้านเก็บตัวแล้วจะมาหาฉันทำไม อย่างเงี้ยนะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็คือแบบว่าชีวิตมันก็ต้องเจอผู้คนบ้างบางครั้งบางทีเรามีก๊วนที่เราที่แบบว่าเฮ้ยมันไม่ติดหรอกนะไม่ได้ไปสนามมวยไม่ได้ผับไม่ได้ไปท้องลงท้องหล่อเพราะฉะนั้นก็ได้มาเจอกันบ้างมาคุยกันบ้างเราจะได้แบบว่าสุขภาพจิตดีนะครับไปดูใบที่4ต่อเลยใบที่4อุ้ย รู้นะต้องทำยังไง ใบนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเทพอียิปต์เลยใช่ไหมครับเขาเรียกว่า knowing นะครับ knowing มันก็คือเรื่องของการที่แบบว่ารู้ทุกสิ่งรู้ทุกอย่างจะทำหรือไม่ทำ นั่นแหละโอ้ยรู้มาหมดนะโอ้ยจะต้อง social distancing ยังไงจะต้องแบบว่าปิดปากจะต้องทาเจลจะต้องล้างมือยังไงรู้ไปหมดทุกอย่างแต่ทำหรือไม่ทำดูแววตาของนางแมวนะครับก็มีการอุ้มแมวอาจจะแบบว่า รู้อะแต่ทำดีไหมอะไรเงี้ยนะยังไงก็ช่วยกันเนาะอย่าเป็นภาระของหมอของบุคลากรทางการแพทย์เลยนะครับอ่ะไปดูใบที่5กันครับใบที่5ใครบอกกูจะแหกกฎทุกสิ่งอันเนาะประมาณนั้นแม่จะแหกกฎทุกสิ่งอันเลยเขาเรียกว่า climbing นะครับก็คือแมวเป็นสัตว์ที่แบบว่ามีลักษณะนิสัยที่แบบว่าดื้อไง แล้วแบบเหยียบหัวคนได้ก็จะเหยียบป่ะรูปนี้มันประมาณเหมือนว่ามันปีนต้นไม้มันพยายามจะหนีมันพยายามจะแหกข้อเพราะนั้นไม่ดีนะครับใครเลือกเบอร์5ถ้าตั้งใจว่าอยากจะแหกกฎแหกข้ออะไรสงสารคนที่คุณไปเหยียบเขาบ้างนะประมาณนี้นะครับใครเลือกเบอร์5ก็นิสัยไม่ดีนะครับไปต่อที่เบอร์6เลยนะครับอย่าลืมนะครับนี่คือการเล่นเกมง่ายๆนะครับสบายสบายใบที่6เราบอกว่า sleeping ครับ sleeping แปลว่าเนี่ยนอนจนจะได้หมอนเป็นสามีอยู่แล้วโอ้ย ไม่รู้จะให้นอนทั้งวันทั้งคืนนอน14วันนี้เบื่อมากนะเพราะฉะนั้นก็ปีนี้เดี๋ยวพอนอนเสร็จหลังจาก14วันก็ไปอำเภอไปบางรักเลยนะครับไปจดทะเบียนกับหมอนนะครับอ่ะใบที่7ครับใบที่7เขาเรียกว่า enchantment นะครับ enchantment เขาบอกว่าวิตกจริตจิตงงงวยหลงเพ้อแล้วกูนะเป็นลักษณะของการที่คุณแบบว่าเป็นความลุ่มหลงไงบางครั้งบางทีแบบว่าเฮ้ยอยู่บ้าน14วัน อะไรเงี้ยเลยเริ่มโอ้ โอ้พลังฉันมีพลังอะไรอย่างเงี้ยนะกลายเป็นแบบว่าอยู่คนเดียวมากๆก็บางทีก็อยู่แล้วก็ลุ่มหลงบางทีก็ หลงละเมอกลายเป็นแบบว่าไม่ดีครับกลายเป็นคนจิตซึมเศร้ากลายเป็นวิตกจริตหรือไม่ก็กลายเป็นโรคเครียดกลายเป็น โรคซึมเศร้าไปนะครับบางครั้งบางทีเนี่ย ก็อาจจะแบบสนใจอะไรบางอย่างเนี่ยให้สนใจแบบพองามเนาะบางทีแบบว่าเราไปติดมันมากจนเกินไป14วันนั่งเล่นเกมอย่างเดียวดูซีรีส์อย่างเดียวพอหลังจาก14วันไม่ทำอะไรเลยกลายเป็นอย่างนั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นบางทีทางสายกลางก็ควรจะ ดำรงไว้ด้วยเหมือนกันนะครับรู้จักหน้าที่ของตัวเองนะครับเบอร์8ครับใครเลือกเบอร์8โควิดก็กลัวผัวก็อยากได้นะครับใบนี้กูมิ่งนะครับกูมิ่งคือลักษณะของการแบบว่าแต่งตัวอะไรประมาณนี้นะครับรักสวยรักงามอะไรประมาณนี้นะครับนั่งหวีผมนั่งเซตผมไปเรื่อยๆทั้งวันอะไรประมาณนี้เป็นลักษณะของช่างเสริมสวยเสริมสวยเนาะก็เลยบอกว่าโควิดก็กลัวผัวก็อยากได้เพราะว่าแมวตัวนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับสางผมสางไปเรื่อยๆแล้วก็คิดมากไปเรื่อยๆโอ้ยชีวิตนี้จะไม่มีผัวจะตายด้วยโควิดก่อนหรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้นะครับไปใบที่9เลยครับ โดนหลอกด่าป่ะวะเนี่ยใบที่9ครับไม่น่าเล่นเลยใช่ไหมครับเนาะช่วยไม่ได้ครับในเมื่อคุณเลือกแล้วคุณต้องดูให้จบครับใบที่9ต่อด้วยการสะกดความอยากเอาไว้นะลูกเนาะ empowering นะครับ empowering มันเป็นเรื่องของอำนาจเป็นเรื่องของการที่แบบว่าคุณเองมีเรื่องของพลังจิตมีพลังแบบว่า แมวตัวนี้กำลังสื่อสารกับคุณอยู่ว่าใจเย็นๆไว้ลูกใจเย็นลูกอย่าพึ่งนะยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนออยากได้อย่าพึ่งหลัง14วันแล้วค่อยไปได้การอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เราสามารถสะกดจิตใจให้มันอยู่กับเนื้อกับตัวได้เราก็พยายามทำไว้นิดนึงอะไรที่มันไม่ดีเราก็อย่าทำนะครับใบที่10ครับมันไม่มีใบดีเลยหรือเปล่าวะใบที่10รู้สึกจิตใจใจคอไม่ดีเลยมันกังวลไปหมด feeling นะครับ feeling มันรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่ก็เข้าข้างแบบว่าเครียดซึมเศร้าวิตกจริตนะครับเฮ้ยคนข้างบ้านมันเป็นโควิดเฮ้ยตรงเขตนั้นเป็นโควิดเฮ้ยเมื่อวานที่ไปกินมาเป็นโควิดโอ้ยอะไรดีอ่ะมันรู้สึก feeling ไงมันรู้สึกแบบว่าตื่นตัวตื่นตาตื่นใจตื่นไปหมดทั้งตัวยกเว้นอย่างเดียวสติที่ไม่ตื่นนะครับเพราะฉะนั้นระวังไว้นิดหนึ่งแล้วกันเนาะตั้งมั่นอยู่ในสตินะครับเบอร์10ครับเบอร์11ครับเดี๋ยวเราดูเบอร์11น่าจะดีเนาะ The running เขาบอกว่าทำไมเขาไม่มีจัดวิ่งกันนะพวกนี้เป็นสายวิ่งไงครับเนาะแต่ก่อนโอ้โหวิ่งกันสนามหลวงนู่นพุทธมณฑลใช่ไหมครับ ประมาณนั้นน่ะคลอง4คลอง5 ตอนนี้ไม่มีที่จะวิ่งวิ่งก็ไม่ได้โดนเคอร์ฟิวเพราะฉะนั้นวิ่ง เนี่ย <laughs> วิ่งอยู่ในบ้านแล้วกันนะ เพราะว่าพวกนี้เป็นสายวิ่งยังไงก็คืออยู่นิ่งกับที่ไม่ได้ยังไงก็ต้องแบบว่ามีกิจกรรมให้ต้องทำนะครับ เพราะฉะนั้นคุณเองก็ต้องหาอะไรทำเพื่อที่จะทำให้ตัวเองไม่ว่างนะ ใบที่ 12 ครับ เหมือนจะดีเนาะใบที่ 12อันนี้คือ ruling ruling เขาบอกว่าเป็นพวกออกกฎออกนู่นออกนี่มาโอ้ยน่าเบื่อนะเดี๋ยวจะแหกกฎเหมือนกันคล้ายๆ The Camping นะแต่อันนี้คือแบบว่าเป็นลักษณะที่แบบว่าอยู่ในใจลึกๆแล้วแบบว่าอาจจะแหกกฎอยู่ในใจแล้วก็แบบว่าเป็นพวกแบบว่า ถ้าสมมติมองอีกแง่หนึ่งคือเนี่ยก็เป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เป็นคนที่แบบว่าเหมือนกับว่าไม่ยอมทำอะไรหรือฉันต้องเป็นคนที่จะต้องตั้งกฎชีวิตของฉันฉันตั้งกฎของฉันเองถูกป่ะแม้ว่าตัวเองจะไปพัวพันกับอะไรที่แบบอยู่ติดบนหัวอยู่ติดบนขาแล้วแต่ไม่สนใจเดี๋ยวฉันยังต้องไปนะครับเขาให้ล็อกดาวน์ไอ้นี่ไม่ล็อกนะครับไอ้นี่ก็คือ rockstar อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะใบที่13ครับใครเลือกใบที่13ผัวเผลอแล้วเจอกัน The Dreaming นะเป็นสาย dark นิดนึงคิดถึง พระจันทร์ทรงกลดอะไรประมาณนี้เนาะพวกนี้ก็แบบว่านอนเยอะไงนอนเยอะแล้วก็ฝันโอ้ยหลังจาก14วันนี้ประเทศชาติจะเป็นยังไงเนาะอยากจะให้แบบว่าไม่มีสงครามโควิดอยากจะให้แบบว่า ได้ 5,000 ป่ะวันนี้เอ้ยหรือว่ามิเตอร์น้ำมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟเขาจะจ่ายไหมเอ๊ะฉันว่างงานฉันจะต้องได้ 5,000 เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะเราไม่ทิ้งกันจะต้องรีบเข้าเว็บแต่เช้าอะไรประมาณนี้นะครับ เนาะเป็น dreaming ครับ ใบที่14ครับใครเลือกใบที่14โอ้โหผัวข้าใครอย่าแตะนะแล้วก็ห่วงผัวถามจริง นะ cuddling cuddling แปลว่าน่ารักน่าทนุถนอมดูน่ารัก caring caring อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ห่วงคนอื่นเป็นห่วงความสุขความรู้สึกของคนอื่นคนรอบข้างเอ๊ะเขาจะเป็นอะไรไหมตอนนี้ไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยเขาอยู่ตรงนู้นเราอยู่ตรงนี้คิดถึงจังเลย cuddling เป็นอะไรที่น่ารักนะครับเนาะแต่อย่างไรก็ตามเนาะถ้าสมมุติว่าเรามีความที่จะต้องกักตัวเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย social distancing เนาะก็ช่วยกันนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลดภาระของคุณหมอและพยาบาลนะใบสุดท้ายแล้วครับ จะดีไหมเนี่ยดีที่สุดแล้วล่ะครับอันนี้อะไรจะสุขใจเท่าส่อง IG พี่คนนั้นนะครับ washing นะครับผม washing washing แปลว่าล้างมือใช่ไหมครับไม่ใช่ นะเนี่ยพวกคุณก็ washing แปลว่าการส่องครับเพราะฉะนั้นการส่อง IG ครับทีนี้การส่อง IG บางครั้งบางทีเนี่ยเดี๋ยวไปส่อง IG ของนางเอกบางคนมากๆเดี๋ยวนางวีนแตกขึ้นมานะครับ เพราะนั้นบางครั้งบางทีอยู่ติดกับอะไรมากจนเกินไปมันก็ไม่ดีเนาะส่องมากจนเกินไปก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีก็มีอะไรที่ทำให้เกิดความสุขของเราเราก็ใช้สติในการตั้งมั่นในการทำอะไรตอนนี้ก็แล้วกันดังนั้นนี่คือ15ใบนะครับใครเล่นได้ใบไหน บอกกล่าวกันนะเลือกกี่ใบก็บอกมานะเราจะได้ สนุกสนุกกันนะครับสวัสดีครับ